อ่า สวัสดีไว้ เป็นไงมั่ง รับหน้าที่ใน White Net วันแรก
อืม จริงๆก็ยังไม่เข้าใจทั้งหมดหรอกนะ ว่าหน่วย White Net ต้องทำอะไรบ้าง
หน่วย White Net จะต้องคอยกักกัน black web ซึ่งเป็นตัวร้ายในโลกอินเทอร์เน็ต ไม่ให้ไปครอบงำเด็กๆ วายร้าย black web คือข้อมูลจากเว็บที่ไม่ดีทั้งหลาย เช่นเว็บลามกอนาจารเว็บการพนัน เว็บที่แฝงความรุนแรง เว็บหลอกลวงเยาวชนต่างๆ เมื่อเด็กๆถูกเจ้า black web เข้าครอบงำ จะทำให้เด็กๆมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป กลายเป็นเครื่องมือของ black web ในการยึดครองโลกอินเทอร์เน็ต เมื่อเด็กๆถูกครอบงำมากๆ ก็จะทำให้สีของโลกอินเทอร์เน็ตหม่นหมองไป
อืม ฮะ
อ๋อ มีคนระบุพิกัดเจ้า black web เข้ามานะ ไปจัดการเลยไว้ แสดงฝีมือให้เต็มที่นะ
ครับ เอ๊ะ อืม อืมหืม อะตรงนี้ละ ฮะ ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> ปืนนี้นี่มันวิเศษจริงๆ <laughs>
ระวังนะไว้ เด็กคนนี้ถูกครอบงำโดย black web อยู่ จะต้องจัดการเจ้า black web ก่อน ถึงจะช่วยเด็กคนนี้ไว้ได้
ฮะ เฮ้ยเฮียฮะ ฮึบ ฮึบ นี่นะ
เออเออเออ ฮะฮะเออเกิดเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
นายโดน black web เข้าครอบงำนะ ถึงแม้อินเทอร์เน็ตจะมีประโยชน์มหาศาล แต่ก็มีสิ่งชั่วร้ายปะปนอยู่มาก เวลาใช้ต้องระวังรู้ไหม
อืม ขอบคุณพี่ไว้มากนะครับ
ไม่เป็นไร หน่วย White Net มีหน้าที่ปกป้องเด็กๆ จากเว็บไซต์อันตรายอยู่แล้ว ยังไงถ้าเห็นเว็บไซต์ไม่เหมาะสม ก็ช่วยพี่ไว้ระบุพิกัดเข้ามาด้วยนะ
ครับพี่ไว้
White Net คือระบบที่ช่วยปกป้องคุณหนูๆให้ห่างไกลเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสม พวกเรามาช่วยกันสกัดกั้นเว็บไซต์ที่ไม่ดีกันเถอะนะครับ
ติดต่อทีมงาน White Net School โรงเรียนทรูปลูกปัญญา โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า สี่ สาม หนึ่ง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไวท์เน็ตสคูล อีเมล ไวท์เน็ต แอท ทรูปลูกปัญญา ดอท คอม ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ White Net พบเห็นเว็บไซต์ไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน แจ้งมาที่ ไวท์เน็ต แอท ทรูปลูกปัญญา ดอท คอม มาร่วมเป็นยุวชน White Net กันนะครับ